สวัสดีค่ะ Laili shop นะคะ พบกับทุกๆคนนะคะ สิบโมงเช้าถึง สิบเอ็ดโมงนะคะ ชุดนอนอินโดนะคะ หรือว่าชุดลำลองอินโดนะคะ อันนี้เป็นชุดแขนสั้นนะคะ แขนแขนสั้นแบบย้วยๆนะคะ เป็นคอวีนะคะ มีกระดุมสามเม็ดนะคะ หน้าอกอยู่ที่ สี่สิบหก นิ้วนะคะ ความยาวของชุดอยู่ที่ สี่สิบสาม นิ้วนะคะ ราคาชุดละ สองร้อยแปดสิบ บาทนะคะ มีสีให้เลือกสี่สีนะคะ อันนี้เป็นสีส้มนะคะ เนื้อผ้าใส่สบายนะคะ ไม่ร้อนนะคะ ราคาชุดละ สองร้อยแปดสิบ บาทนะคะ ใครสนใจสีไหนนะคะ ทักแชทเลยได้นะคะ น้ำตาลนะคะ สีน้ำเงินนะคะ คอเป็นคอวีนะคะ มีกระดุมสามเม็ดนะคะ แล้วก็ลักษณะแขนนะคะ เป็นแขนสั้นแขนย้วยนะคะ หน้าอกอยู่ที่ สี่สิบหก นะคะ ความยาวชุดอยู่ที่ สี่สิบสาม นิ้วนะคะ ชมพูนะคะ สีชมพูออกออกแดงๆนะคะ ชมพู เนื้อผ้าใส่สบายนะคะ เป็นชุดอินโดนำเข้านะคะ สี่สีให้เลือกนะคะ ใครสนใจสีไหนนะคะ ทักแชทเลยนะคะ ศูนย์ แปด สอง หก สี่ ห้า หนึ่ง สาม ศูนย์ หนึ่ง นะคะ คอวีนะคะ กระดุมสามเม็ด แขนสั้นแขนย้วยนะคะ หน้าอกอยู่ที่ สี่สิบหก นะคะ ความยาวชุดอยู่ที่ สี่สิบสาม นะคะ ราคาชุดละ สองร้อยแปดสิบ บาทนะคะ ฝากกดติดตามช่อง YouTube Laili shop ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ